ก็เบื้องต้นสวัสดีเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้แล้วกันครับ ก็อาจเป็นผลดีกับท่านผู้ใช้งานเครื่องมือสองญี่ปุ่น แล้วก็สำหรับบางท่านที่รู้แล้วก็ เลื่อนผ่านได้ครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ ลองมาชมคลิปนี้ครับ สำหรับท่านที่ใช้ตัวเครื่อง MARUYAMA นะ AE420 นะครับผมเจาะจงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ AE420 แล้วก็มารูตัวที่เป็น 430 นะลานดึงเบากับดึงหนัก ก็เครื่องบล็อกตัวเดียวกันทุกอย่าง ทีนี้ เครื่องก็ 40 cc เนาะสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนตัวเครื่องไม่เท่าไหร่แต่ในส่วนเรื่อง ผมมาคุยเรื่องระบบไฟจุดระเบิด สำหรับมารูนะ คือเครื่องที่ผมได้มามีตัวคอยไฟเสียนะครับ คอยไฟเสียแล้วก็ สตาร์ทไม่ติดนะสตาร์ทยาก ทีนี้เราจะใช้คอยไฟตัวไหนได้บ้าง ก็มันมีแนวทางหนึ่งผมก็ได้ลองดู หลายคนก็อาจจะรู้แล้วหรือบางท่านยังไม่รู้ก็ดูคลิปนี้ครับ สำหรับคอยไฟมารูนะครับ นี่เป็นคอย standard มารูนะครับ จะมีขาสองข้างแบบนี้ นี่คือ standard ของมารูนะ แล้วนี่คือคอยไฟที่ใช้ทดแทนนะครับ คอยไฟที่ใช้ทดแทนมีข้างเดียว หลายคนเห็นปลั๊กก็คงจะรู้แล้วครับว่าเป็นขาย ของรุ่นอะไรนะครับคอยไฟรุ่นอะไรเนี่ย ก็คอยไฟรุ่นนี้นะครับที่ใช้กับรุ่นมารูได้ 420 นะครับ ใช้ได้นะครับ ก็เป็นของ GX35 GX50 นะครับ เป็นของเครื่องยนต์4จังหวะนะครับเอามาใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวคอยไฟ สามารถใช้ด้วยกันได้เลย เหมือนกันทุกอย่างทั้งระยะขาคอยไฟผมใส่เทียบให้ อาจจะติดขัดนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ระยะขาคอยไฟเท่ากันหมดนะครับ แล้วก็นี่ครับ ดูตำแหน่งครับแถบแม่เหล็กทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ ระยะความหนาแม่เหล็กใช้ด้วยกันได้หมดครับ เพียงแค่ของ GX35 เขาจะมีแค่สายดับข้างเดียวนะครับ ส่วนอีกขาหนึ่งก็จะเป็นสายกาวแล้วก็ไปต่อกาว ส่วนของมารูเขาจะให้สายกาวมาด้วยตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นสายบวกตัวหนึ่ง ทีนี้ เวลาใช้ก็ถอดเอา ของ GX35 มันจะติดแน่นหน่อยนะครับ สามารถถอดออกให้ได้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่ แล้วก็ เอาปลั๊กหัวเทียนเนี่ยครับ ชุดสายไฟหัวเทียนของมารูนะครับ ตัวเดิมมันเนี่ยครับ ถอดออกแล้วเอามาใส่ตัว GX35 ดังเช่นตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นคอยไฟของ GX50 นะ ผมเอามาใส่ อีกข้างหนึ่งไม่มีนะนี่ครับ ผมก็เอาของ GX50 มาใส่นะครับ ก็ องศาไฟจุดระเบิดก็เท่ากันหมดนะครับ มันเป็นคอยไฟแปรผันนะ บวกลบนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ทั้งคู่นะครับ ของมารูก็เช่นกันนะครับ ที่ผมวัดใช้ timing light วัดนะครับ ก็นี่ครับ ถามว่าติดไหม ใช้ได้ไหม เดี๋ยวฟังเสียงแล้วกันครับว่าได้ไหม ก็ประมาณนี้ครับ เอาไปใช้เป็นแนวทางสำหรับที่เห็นว่า เขาบอกว่ามันหายากกันคอยไฟก็เอานี้ไปใช้เอาครับ จริงๆก็มันอาจจะเป็นผลเสียสำหรับพ่อค้าที่ขายของหรือว่าที่ผมอาจจะเอามา แต่ก็ใช้เป็นแนวทางเอาครับ อย่าว่ากันเลยครับ ใช้เป็นแนวทางก็ เอามาบอกครับ มันเป็นสิ่งที่ แบ่งปันในกลุ่มแล้วกันครับ หรือว่าท่านที่เข้าแวะเข้ามาชมเห็นก็ประมาณนี้ครับ สามารถใช้คอยไฟทดแทนได้ครับ เรื่องคอยไฟ โอเคครับ